ครับสวัสดีครับ พบกับลุงน้อยชาวไร่ครับ วันนี้มาอีกแปลงครับแปลงข้างๆแปลงเมื่อวานเนี้ย ขุดเสร็จแล้วเพื่อน กำลังเก็บหัวมันกันอยู่นะ รถกำลังวิ่งทาง เดี๋ยวก็จะ เอารถ เข็นมัน ย่ำถนน ย่ำให้แน่นก่อนนะ ครับเดี๋ยวมาดูกันอีกทีตอน เอามันขึ้นรถนั้นเพื่อน ครับคันนี้ก็เป็นของเจ้าอิงนะคันนี้ คันนี้มากันสามคนนะ มาเจ้าอิงเจ้าบาส แล้วก็เจ๊กบคันนี้ก็เป็นของนภาค คันนภาคก็มากันสามคน มีนภาคแล้วก็ภรรยาเขา แล้วอีกคนลุงน้อยก็ไม่รู้ชื่อนะว่าเขาชื่ออะไร คนสับสับไวนะทุกคนนะสับหัวมันสับไว มันแปลงนี้หัวดีนะหัวใช้ได้เลย เดี๋ยวก็คงไม่นานก็ คงเต็ม มันแปลงนี้ก็อยู่ แถวหลังบ้านเกาะนะมันแปลงเนี่ยอยู่ข้างๆติดใกล้ๆเหมืองพลังไฟฟ้า มากันหลายคันนะทุกคนเนี่ยมากันประมาณเดี๋ยวนะ มาสี่ห้าคันนะ ก็ขยับรถกันเรื่อยๆ ดินก็ จะออกเป็นสีก้อนๆ แปลงนี้ก็ออกเป็นดิน ออกเป็นดินนาๆหน่อยๆนะผสม ที่ เป็นออกเป็นดิน ไร่ผสมนา อันนี้เป็นท่อรางนะทุกคนนะ แรงๆเลย เจ้าอิง รถเจ้าอิงนี่ก็ ส่วนมากจะเป็นรถเดิมๆกันนะ ส่วนมากก็มี นั่นก็เพิ่มแค่สปริงกันนะ คันของหน้าภาคนี่ก็ อันนี้ก็ รถเดิมๆนะ ท่อเป็นท่อเดิมคันนะ นี่ก็ไม่ไปต้องใช้คนถ่วงนะคนถ่วงหน้าช่วย เล่นกันแบบลั่นๆเลยนะ สบายก็ยกมือนะโอเค ส่วนมากรถเข็นมันจะ ใช้เป็นเครื่องยันม่ากันนะ แล้วแต่บางทีมนะบางทีมก็ชอบ ร้อยยี่สิบ บางทีมก็ชอบ เครื่องร้อยห้าสิบ อันนี้ อยู่กับทีมงานคุณนิรันดร์บ้านบ่อถ้ำนะ นั่นก็เสียงสุนัขนะเสียง เขาคันหมัดเขาก็เกาหมัดแล้วเขาก็ขางอย่างนี้ ถ้าเกิดเลื่อนไม่ไหวจริงๆก็ จะมีรถ ไถคูโบต้านะจะมาช่วยยู ถ้าพอเลื่อนได้ก็จะเลื่อนขยับเองไปก่อน ของเจ้าอิงนี่ก็เป็นยันม่า TF หนึ่งร้อยห้าสิบจะเป็นรุ่นเก่านะ ทีมงานนี้จะใช้รุ่นเก่ากัน เป็นยันม่ารุ่นเก่าอันนี้ของนภาคก็เป็นรุ่นเก่า ครับวิดีโอชุดนี้ก็จะขอจบไว้เพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดติดตามให้ลุงน้อยชาวไร่ด้วยครับ ครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ